ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดพัทลุงนะคะ จัดกิจกรรมค่ะส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในกิจกรรมวันเทศกาลวันวิสาขบูชานะคะพุทธศาสนิกชนก็แห่กันห่มผ้านะคะพระบรมธาตุเจดีย์ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและก็พระสงฆ์นำหลักธรรมที่เกี่ยวข้องมาใช้ในชีวิตประจำวันณวัดบ้านบ้านสวนนะคะหมู่ที่หกตำบลมะกอกเหนืออำเภอ ควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะนายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานเปิดโครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดพัทลุงเพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและก็พระสงฆ์ ด้วยการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมบำเพ็ญบุญกุศลเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาและนอกจากนี้ได้นำหลักธรรมที่เกี่ยวข้องไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อยกระดับคุณธรรมห้าด้านให้กับประชาชนมีภูมิคุ้มกันด้านสังคมมากขึ้น
สำหรับวัดบ้านสวนหมู่ที่ หก ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงนั้น ในอดีตเป็นวัดสาขาหนึ่งของสำนักวัดเขาอ้อ เนื่องจากอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านสวนต่างล้วนเป็นศิษย์สำนักวัดเขาอ้อทั้งสิ้น สันนิษฐานว่าพระปรมาจารย์ผู้เฒ่าวัดเขาอ้อ พร้อมด้วยพุทธบริษัทเป็นผู้สร้างขึ้น และเจ้าอาวาสรูปแรกก็เป็นศิษย์มาจากวัดเขาอ้อ ปัจจุบันมีพระครูขันตยาภรณ์เป็นเจ้าอาวาสจึงเป็นที่นับถือของพุทธศาสนิกชนจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ